เอาแล้วไม่ต้องสภา
มาหายมาเนสเนสไหนมา มา
อันนี้ทำอะไรถ่ายรูปเหรอ
ให้เธอถ่ายให้
เออแรง
เออ เอาดูดีที่สุดในสามโลกนรกพิภพและบาดาล
เดี๋ยวนะเราต้องให้ใช่ไหม
จัดให้
มา
โอ้พี่ซันนี่อยากได้มาก ทรงนกแสกนะคะ
หนึ่งสองสาม โอ้โหหน้าขอแบบให้มันมี
เอาแบบโย
ชีวิตชีวาอะไรกันหน่อยได้ไหม
ชีวิตชีวาเฮฮาปาจิงโกะ
หนึ่งสองเย้
ล้าง
ไอทีหนึ่งสองโย โอ้โห
ก่อนหน้านิ่งๆได้ป่ะหน้านิ่งๆหนึ่งลูกอ่ะหน้านิ่งๆหน้านิ่งๆ
อ่านิ่ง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 มามานิ่งนิ่ง พี่ซันนี่ทรงผม
ไม่ยิ้มนะไม่ยิ้มไม่ยิ้มแบบหน้านิ่งเลยตาตาหน้าตาต่ำปากตกทุกอย่าง
เออปากตกตกเออทิ้งคางมาหนึ่งสองสาม ดุย
ทำหน้าจมูกบานเป็นปะ
อ่าจมูกบานจมูกบาน หนึ่งสองสาม บางคนไม่ต้องทำก็บานอยู่แล้วนะ
แรงเอาทำท่าทำหน้าปากห้อยได้ปะ
รอเล่นเพราะปากก็ไม่ต้องทำอะไรนะปาก
ไม่ใช่แล้วแหละ ไม่ใช่เราแล้วแหละ
หนึ่ง
มาห้อยห้อยห้อยเออห้อยห้อยห้อย เออห้อยหน่อยเออ
หนึ่งสองสาม อ่าป่ะป่ะ
เลิศพอ
ได้เธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอฉันบ้าง
มาคุณน็อตมา มาคุณน็อตมาคุณน็อต
คุณน็อตคุณน็อตคุณน็อตมา มาอยู่ตรงไหนดี
ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อ ตรงกลางไหม
รออยู่ หนึ่งสอง
เย้
การ้อยเหรอการ้อยเหรอ
ไอทีหนึ่ง
เอาหนึ่งทีนะคะหนึ่งสอง งามว่ะ
มันสองลูกพอ
แค่นี้
อ่ะอันนี้ก็ได้อ่ะอันนี้อ่ะจะเอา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 อะไรแบบไหนบอกมา
แลบลิ้นไหม
อ่ะแลบลิ้นแลบลิ้น
เอาแลบลิ้นแลบลิ้นยังไม่มีรูปแลบลิ้นเลย แลบลิ้นแล้วขยิบตาอ้าว
เอาคุณพระเขารวมวงกันไปหมดแล้ว
เอาใหม่นะหนึ่ง สองแลบลิ้นเปิดตาขยิบตาหนึ่งนะหนึ่งข้างอย่างนี้
โอ้โหพี่บอมสุดๆอ่ะ
อ่ะหนึ่งสอง น่ารักกับรูปนี้ขอด้วยหนึ่งรูปไปจบ
โอ้
เดี๋ยวหลอกจ้า
เป็นคนที่ไม่ชอบถ่ายรูปเลย
อ่าแลบลิ้น หนึ่งสองสาม เผื่อไหมแปลไหม
เผื่อเผื่อแสดง
อ่า แลบลิ้นหนึ่งสองสาม โยโอเค
เลิศอ้าววอร์มค่ะ
เรียงเรียง
เลิกไร้สาระได้แล้ว
พี่ซันนี่
โซ่
ฟองเอาฟองลงมา
สามสี่ ถามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
ท่านี้ง่ายๆนะพอเนาะ
ยังรอ ยังรอ
เราทำได้แล้วเนาะ วอร์มอะไรดี วอร์ม
แรง
คุณเหรอ
เออ
สามสี่ถามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟังไม่ฟัง
คุณนาย คุณนายมาก่อน
ไม่ได้ฟัง
มันนอนป่วยอ่ะ
นอนป่วย
ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มามา
ไม่โดนเบ
นอนป่วย ดีนะไม่ทำให้รู้
ป่วย อ๋อ
เห็นปะ
เอาอะไรเธอ
ดับเบิลก่อนเบิล
bubble แค่สามนะ
ยังไงครับบับเบอร์ฟอร์ม
เหมือนเดิมนะ กูเบื่อ
ไป ครูกอง
ทำไป
สามสี่
ตาที่พาก่อน ไป
อุ้ยเธอฉันกลัวมันพัดเข้าหน้าฉันนะสาม
มีเหรอ ดีดี ดี
โอ้ย
ถ้าน้ำลายจะมาเป็นก้อนขนาดนั้นหักเกล็ดมาเลยดีกว่า อ่ะหยอกเท้าไปด้วยได้ เป็นจังหวะ นี่ อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่นโชว์ นี่ กระโดดไป เหยาะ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 ให้ร่างกายมันรู้สึก active หน่อยหัวใจเต้นหน่อยเดี๋ยวเวลาไปร้องจะได้มีแรง เออ โอเค
นี่อะไรวะคุณ
เหนื่อยดีไหม
เหนื่อยครับ
อามาชิดแยกยกออกมาเยอะเท้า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 แยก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 กันแยกกันยืนห่างๆกัน อ่ะวอร์มลมหายใจหน่อยไปหายใจเข้ากวาดยกขึ้น
เออหายใจเข้า
หายใจเข้าไป โฮไว้ ออก ค่อยๆเอาท่อนต้นลงลูกไหน ดีดี ค่อยๆปล่อยครับอย่าเพิ่งรีบหมดไว้ หายใจเข้ากวาดยกหน้า สดใสออกค่อยๆออก โฮไว้ยังไม่ลง ดีครับ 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 หลับตาครับ หายใจเข้า ยกแก้มขึ้นออก ไป
พร้อมไม่ใช่
หายใจเข้าอีกทีครับ ออก ไป นาเนนิโนนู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  หายใจ
นาเนนิโนนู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 
หายใจ
นาเนนิโนนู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 นาเนนิโนนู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 
ใคร mix ได้ mix นะครับ
นาเนนิโนนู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  นาเนนิโนนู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  นาเนนิโนนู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 
ที่เหลือใช้ท่อนี้ได้แล้วนะ
นาเนนิโนนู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 นาเนนิโนนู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 
อย่างนี้นะลูก
นาเนนิโนนู。